Ngay mặt chưa là lapati có đi có cả sắp vào nơi nó ngon nơi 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 เนี่ยฮาวนเะเลสสกอร้องเลือาสวัสดเนาะไอรักะแล้วเนาะโนดูปนดูไอรักูมสกอรล้เนาะปกเกบันดูเน่สุมาสะเนาะบรรยากาศเนาะ เนาะใครเป็นเลเซอร์พาร์ตีเนาะเลสวารคูเนาะใครเนาะสุขสากอทีเนาะอ่ะปูดแดลีเนาะอ๋อดีกว่ากันไม่เหมนกันหอเนาะแลวใครมาดูเออเลชอลอสซารตอนทพี่ ส็บ่ไม่หกเบรรยากาศเน,ะนา,าเนะนี่งไงเดชสุรพัทิโดเซป่าเนาะครับสวัสดีครับอันนี้เราจะไปส่งพ่อเซเนาะพ่อเสียปะนะท,ที่ตาช้างเนาะนะึกถตงพระคุณขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพ่อเซด้วยนะครับ qua bên nhà cái quý quyền đó một đồ vật đồ hết đứt gan nó, đứt, đứt โดเปอร์รับใบเฮบาริปพี่น้องมาหลายที่หลายทางครับหลายหมู่บ้านครับหลา,าจังหวัดก็มาครับร่วมความอล,ลายเอาบอลปตีของเรานะครับอันนี้เราจะไปส่งปตีนะครับนี่แค่ามือเอล์ฟกันนี่ค่ามอกันนี่นา,ากล้อง

เราจะเค้าไปเลส่วนลอยพันีดีเนาะดูป้าเดี๋ยวเสบปามาโอ้วัรานเนาะเุาดดูดอดเธอะนะไปแหล่ห่ากันเนาะแหวนของมอสกรนเนาะระโพกกปดูเนาะพระโพลือกันเนาะมยาวคว้า นี้ดูบรรยากาศเรื่อยๆครับในหมู่บ้านไว้ยตอนะครับเพราะว่าอยากที่บอกนะครับบนโลกนี้เราก็รู้กันครับไม่ใช่สิ่งยั่งยืนนะครับ เกิดแก่เจ็บตายในเรื่องธรรมดาครับเ,รเกิดมาแล้วเราต้องตาย <What? S 1> <c oughs> เราจะเป็นคนจน <c oughs> คนรย <c oughs> วยเราก็ไม่พ้นความตายเนาะ <c oughs> انا بعمل منالي لو

ตื่นเลย้สกคนาะตื่นลินองสักหน่อนสกคลีเชิดฐานเลือเลืพัดดีเนาะสระสระจอจี้เนานี่ดเซป่าเนาะตื่นเลยสวกคนนึตอนนี้ถึงป่าช้างแล้วนะครับป่าช้างครับ ทรงรวมวิญญาณให้ตีนะครับตนีปาชานารการื่นี่าร้าปเรารมาแล้

लता तो तो, तो तो है तिर ना तो तो गए

क्या था कि नो सो लाके तू तो था सॉरी नो मुझे से प्रेड को लाग다고 गया कि वो भी ऊंची तो और दो को दो ने तो मोटर के नो सो लमनी की के टर्की पके जाना कोलाचा छेगा हुआ को नहीं नो का कैसे तो पास पता है कि

啦啦。